เว้ง
เฮ้ย น้องขายอะไรอะครับ
ขายน้ำขายทุกอย่างเลย
เอาจริงเหรอขายทุกอย่างจริงเหรอพูดดีๆนะขายทุกอย่างพี่ซื้อหมดทุกอย่าง
ไม่หมายถึง
อีอย่ามองสายตาอย่างนี้สิ
อ่ะ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หวั่นไหว
อย่าทำอย่าทำสายตา
เอออย่ามองสายตา
ก็ครบอ่ะ
แบบนั้น
อย่างนี้เลยครบเลยใช่ไหมครบทุกอย่างเลย
ครบแล้วเลิกไหม
เอางี้น้องมีไลน์ไหมเดี๋ยวพี่ไปเออเดี๋ยวคุยไลน์กันเดี๋ยว
นี่ค่ะ
วิ
เอาคุยไลน์กันไง
คุยคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คุยเรื่องซื้อน้ำไง
อ๋อ
เออขายน้ำใช่ปะล่ะ น้ำเท่าไหร่อ่ะ
น้ำ อะไรอ่ะ
น้องอยู่ร้านไหนเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุสิบห้าแล้วค่ะ
สิบห้าเอง เป็นเรื่องแล้ว
ก็
เยอะ
ก็สิบปีขั้นต่ำ ยอมความไม่ได้
ไม่ยอมยอมความได้ไงอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ยอมความไม่ได้ด้วย
เชิญเลยพี่ผมเป็นทนายบอกแล้วว่าให้ผมนั่งดูอย่างเดียว
ผมแค่สั่งน้ำ
อ่าก็แล้วแต่
เอาเท่าไหร่เนี่ย
อะไร
เนี่ย ทองเนี่ย
ก็ช่างไง
เออช่างนี่
ช่างกันดิ กี่กรัมอ่ะ
ลองดู รอดิอ่ะ
ก็ช่างดิ
เออ เอาไม่ถึงแล้วว่ะอ่ะสี่จุดสี่เออสี่จุดสี่
สี่จุดสี่
สี่จุดสี่เป๊ะเลยเนี่ย
ก็พี่ช่างของผมเดี๋ยวผมช่างของผม
อ่าพี่เจ้าของพี่ สี่จุดสี
นี่สี่จุดสี่สอง
่ ไอ้นี่ตาช่างโกงลมมันพัดข้างหลังลมมันพัด
สี่จุด ของพี่อะโก
ไม่โกงผมมันจะเถียน
นี่นี่มันเขียนว่าห้ามใช้ห้ามใช้ช่างซื้อขาย อ่ะ ก็มันเขียนเนี่ยห้ามใช้ช่างซื้อขายเนี่ยให้เขาดูดิ
ไอ้สายใจได้
ห้าม ห้ามใช้ช่างซื้อขาย
มัน เนี่ยมันเท่ากันอ่ะดูดิอ่ะสี่จุดสี่หนึ่งเนี่ย
อันนี้สี่จุดสี่ศูนย์
เออข้างหลังของพี่มันเป็นลม
สี่จุดสี่ศูนย์นี่กรัมเท่าไหร่ อ่ะบอกเลยกรัมเท่าไหร่
เก้าพันเก้าพัน
กรัมเท่าไหร่ถามว่ากรัม
สองพันห้าสิบบาท
สองพันห้าสิบ
เออสองพันห้าสิบบาท
ทองบาทเท่าไหร่
บาทละสี่หมื่น เจ็ดร้อย
สี่หมื่นเจ็ดร้อย
แต่อันนี้มันต้องบอกเขาก่อนว่าอันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบไม่ใช่เก้าหกจุดห้าไง
แล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้มันอยู่ประมาณแปดสิบ
อันไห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 นเช็คดิ
เนี่ยเช็คแล้วเมื่อกี้ฝนแล้วเนี่ย
ไหนฝนดิฝนดิ
ฝนแล้วมันอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันหาย
ฝนยังไงวะ
เอาก็ฝนนี่ไง
ฝนซาเปล่า
ฝนตา
เอา
เออฝนแล้ว
ไหนฝนตรงไหน
ฝนไปแล้วนี่ไง
เอาให้ผมเห็นดิเออเป็นหลักฐาน
โอ้โห
เดี๋ยวคุณบอกว่าผมขายทองปลอมไปแจ้งคุณแจ้งความว่าไง อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานเอาเอาฝนดิ
เออ เอาฝนฝนฝน
น้ำยาน้ำยาเป็นไงน้ำยาก็ไม่ไม่เท
เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบต้องฝนก่อนค่อยเท
ฝนอะไรเนี่ย
ฝนทองไงไม่ใช่ฝนตา
เอาเป่าแล้วมันจะไม่จางลงเหรอ
เอ้าทองแท้ปะเนี่ย
แพ้ดิ
ทองแท้จะจางได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ทองแท้ไม่จาง
คุณอย่าเล่นกับโซเชียลนะ
ทองแท้ไม่จาง
ตอนนี้ทองบาทเท่าไหร่นะ
สี่หมื่นเจ็ดร้อย
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดร้อยหรือสี่หมื่นเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้เมื่อตอนนี้สี่หมื่นเจ็ดร้อย
อ่ะผมตีสี่หมื่นเจ็ดร้อยเดี๋ยวเช็คให้หน่อยก่อนคุณจะมาหลอกซื้อผมจะไม่ได้นะ
ไม่ได้มันต้องมีสูตรมีอะไรเออมันไม่ใช่
สี่หมื่นเจ็ดร้อย หารทองบาทหนึ่งมีกี่กรัม
บาทหนึ่งก็มีเท่าไหร่วะสิบห้าจุดสอง
เฮ้ยพี่ มันกรัมละสามพัน
พี่ซื้อมากันสามพันอ่ะมันไม่ได
กรัมละสามพันหนึ่งหนึ่งร้อยกว่าเลยนะเว้ยพี่
้ ไม่ได้มันเปอร์เซ็นต์ทองคนละอย่างกันแล้วมันยังไม่เข้าสูตรพี่คูณยังไม่ได้ ต้องเข้าสูตรก่อน
ไม่แล้วพี่ซื้อไปพี่ไปขายกรัมเท่าไหร่
ผมไม่ขายไม่หลอม
กรัมเท่าไหร่
ไม่ขายผมซื้อพี่ไปขายกรัมสองพันหนึ่ง ซื้อพี่สองพันห้าสิบบาท
พี่สาบานต่อหน้าหลวงปู่
เออจริงๆ
ขอให้ตาย
ไอ้เหี้ยแค่ห้าสิบบาทกูตายเลยกูไม่ทั่วไปถึงสามแสนหรอก
อ่ะอ่ะพี่สามกล้าสาบานไหม
เออ เออก็มาอยู่ประมาณเนี้ยกรัมสองพันหนึ่งไม่ได้โกหก
ก็ถ้าพี่ไปขายเลยวันนี้ขอให้พี่ <laughs> ขอให้พี่ตาย
ไม่ได้
กล้าเปล่าเอานี่ต่อหน้า
ตอนนั้นนี่
ก็
กำไรทองเนี่ยใบหนึ่งมันตกเท่าไหร่สองสามร้อยเออ
ผมไม่รู้ไงพี่ซื้อพี่ซื้อผมเท่าไหร่
ซื้อสองพันห้าสิบบาท
สองพันห้าสิบพี่ไปขายเท่าไหร่
ขายสองพันหนึ่งไม่รู้จะถึงเปล่า
ถ้าพี่ ถ้าพี่ขายเกินกว่านี้ขอ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามาเลี้ยงข้าว
ไม่ไม่ไม่
เออไม่รู้เลยจะไปรู้ได้ไงว่ามันเท่าไหร่อันนี้มันเข้าประเมินแบบว่าประเมินคร่าว
ผมก็ขายสองพันสองไง
ๆไม่ได้สองพันสองมันต้องเป็นงานนี่อันนี้มันเป็นประเมินคร่าวๆเนี้ย
อันนี้เมื่อกี้ดู จาก
จากประเมินที่ฝนด้วยนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครทำไหนไหนเมื่อกี้พี่ดูตรงไหน
อะไรทำอะไร
ว่าไทยประดิษฐ์คืออะไร
อ๋อนี่ไงร้านร้านร้านเขาตอกร้านเนี่ยเออไทยนิยมไทยนิยม
อ๋อชื่อร้านว่าอะไรนะ ไทยนิยม คนสร้างตายไปแล้ว
เรียกไหมคนสร้างตายมาก่อนอ่ะสคบมันยังไม่เข้าด้วยเปอร์เซ็นต์ทองมันเลยไม่ไม่คงที่เพราะว่าเมื่อก่อนเขายังไม่ตรวจสอบ
เหรอ เฮ้ยแต่
ไอ้ยัง
พี่ทองเก่าเปอร์เซ็นต์ทองไม่เต็ม
ไม่ไม่ไม่เต็มเสมอไปพี่พี่เคยซื้อทองก็หกจุดห้าไหมสร้อยอ่ะ
เคยผมซื้อเป็นร้อยโลอ่ะ
อ่า ใช่แล้วพี่ลองดูดิว่าทองเก่าอ่ะสคบยังไม่เข้าอ่ะมันจะไม่ถึงเก้าหกจุดห้านะ
อืม
มันจะอยู่ประมาณเก้าสี่เก้าห้าแต่คือไม่น่าเกลียด เพราะว่ามันดิฟแค่นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดพี่ไปซื้อมือหนึ่งอ่ะมือหนึ่งเขาก็จะขายพี่เก้าสิบ
อืม อืม
แต่คิดแต่แต่พี่ได้เปอร์เซ็นต์ทองแปดสิบก็ก็ไม่น่าเกลียด
ผมงงว่ะ
เอ้า
อันเนี้ยอันเนี้ยช่างได้อันอันนี้
<laughs> งงอะไรวะคือไม่น่าเกลียดไง
อันเนี้ยผมช่างของพี่ช่างได้สี่ศูนย์ของผมสี่สี่สอง
เออ ไอ้แค่สองมิลน่ะ
สองมิลก็คือเท่าไหร่
มัน
สี่สิบบาท
ไม่ถึง ประมาณมิลละประมาณหลักบาทหลักหน่วยอ่ะ
เฮ้ยสองมิลนี่ก็ร้อยอีกแล้ว
ไม่ถึง
อ่ะสี่กรัมสี่กรัมเนี้ยแหละ
อ่ะเอาพี่เอาเอาพี่เอาสมมติ กรัมหนึ่งกี่มิลร้อยมิล สิบ
กรัมหนึ่งมีร้อยมิล
หนึ่งกรัมเนี่ย อันนี้คือหนึ่งกรัม
ใช่
หาร ร้อยมิล
มันนี่เลย
ยี่สิบบาท ยี่สิบ
แล้วพี่มองใครน้องเขาวะ
ก็ไม่ใช่น้องเขามาส่งข้าวไงก็เลยมองว่าเอ้ยทำไมน้องกับข้าวน้องเขาน่ากินจัง
เหรอ เหรออ่ะ
เออร้านอยู่ไหนเนี่ยครับ
ชั้นสอง
โอ้ชั้นสองไปตั้งหลายร้าน
ตรงบันไดเลื่อน
เอาเหรอเออบอกให้มันชัดเจนดิมีทั้งสองมีทั้งจงเจียงก้งแก้วโอ้โหเยอะแยะหมดเลย
แล้วทำไม
เออ
พี่มองน้องเขาเกินไป
ไม่ใช่ก็บอกเฉยๆน้องเขามาส่งข้าวกับข้าวน้องก็น่ากิน
ให้หนูเก็บตังค์เลยค่ะ
เออ
เก็บเก็บตังค์เลยค่ะ
เก็บตังค์เลยเก็บตังค์เลย
รวมเมื่อเช้าด้วยนะคะ
เอาเหรอเมื่อเช้าเท่าไหร่
เออจ่ายน้องไปทีเดียวเลย
เมื่อเช้าแปดสิบห้าบาท
นี่เท่าไหร่
อันนี้สองร้อยเก้าสิบห้าทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ให้ติปน้องไปเลย สามร้อยแปดสิบ
เอาไปล้านเลย
เออ
พี่ให้ล้าน
เออทำไมทีกับสาวๆที่สปอร์ตชิบหายเลยวะกูเกี่ยวชิบหายเลย เยอะ สาวๆที่ต้องสาวๆที่สปอร์ต
ไม่ใช่ เขาเดินมาส่งไม่น้องไม่ต้องทอนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ผม เออเนี่ยไอ้น้องไม่ต้องสอนกูต่อชิบหาย สาวๆที่สปอร์ตชิบหายแล้วเดินมาเดินไอ้ชิบหายเลยเหมือนกันนะใครจะเดินมาถึงเนี่ย
ไม่ใช่ก็เอาให้มันตรงๆสิ
เออก็ตรงๆนี่ไง
สี่จุดสองกรัมสองกรัมนี่ร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่ มิลนี่มันตกมิลละยี่สิบบาทไม่ถึงยี่สิบด้วย
พี่ ยี่สิบบาทสองมิลนี่เท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบ
เมื่อกี้ให้ติปน้องไปแล้วแหละ
ห้าสิบ
เกี่ยวกูก็ติดสิบบาทเลย
ก็อ่ะ
เออ
สี่กรัมสี่กรัมสี่สิบสองก็จะได้
นี่ ถ้าเกิดสี่กรัมสี่สองจะได้เท่านี้ นี่นะง่ายๆสองพันห้าสิบบาทคูณสี่จุดสี่สอง หกสิบบาทผมต่อเก้าพันถ้วน
เก้าพันหกสิบเอ็ด
เออ
ก็พี่ก็ต้องจ่ายเก้าพันหกสิบเอ็ดเด อะไร
ก็เป็นสาวๆที่ปอดแต่ว่ากูได้หกสิบบาทเกี่ยวใช่ไหม
เอา
ให้มันมีเศษทำไมอะเก้าพันถ้วน
แล้วถ้าคนอื่นเขาจะมาขายเนี่ยพี่ไปขอลด
เอา ถ้าคนอื่นอะผมปัดขึ้นให้เป็นสองเป็นเก้าพันหนึ่ง
เอาไอ้ที่จะไปของพี่ปัดลงอะ
ก็พี่มันพวกกันไงแบ่งกันกิน
โอ้ต้องหกสิบเอ็ดบาทนะ
เออมันยังไม่ถึงแปดสิบเพื่อแปดสิบปัดขึ้นให้ ถ้าเกิดเปล่าแปดสิบปัดลง
มันต้องหกสิบเอ็ดบาทนะ
เออไม่เป็นไรหกสิบเอ็ดบาทให้ติปน้องเยอะอีก
เฮ้ยก็ต้องจ่ายผมหกสิบเอ็ดบาทดิ
เออ ให้ผมดิ
หกสิบหกสิบลดบาทนึง
เยอะแค่คนโคตรด่าเลยเอาไว้นะ กูคิดผิดแล้วเนี่ย
ทำไม
โอ้โห
ก็ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย
ท้องก็ฉีกออกไปทำอะไรไม่ได้ต้องลงลงเตาอย่างเดียวเพื่อหลอมขึ้นงานใหม่
เมื่อวานเมื่อเช้ามีคนมาขอซื้อผมสองพันสอง
ไม่มีหรอกเมื่อก่อนเช้ามีคนมาขอซื้อ
เจ๊กเจ๊กเจ๊กที่ที่หิ้วกระเป๋ามา
พี่บอกผมอยู่เมื่อกี้สองพัน พี่ไม่ขายเขา ผมบอก
ก็ใช่ไงผมจะเอาสองพันสอง
ผมเลยให้มากกว่าเขาไง
พี่ให้แหละ
เออ สองพันห้าสิบบาทมากกว่าห้าสิบต่อกรัม อันนี้ก็เป็นมากกว่าเป็นร้อยแล้วแหละ
ก็พี่บอกว่า ก็ผมชั่งได้สี่
สี่จุดสี่
สี่จุดสี่ของผมสี่จุดสองอ่ะทำไมอ่ะ
สี่อ่ะสี่จุดสองต้องน้อยกว่าสี่
สี่จุดสี่สอง
สี่จุดสี่สองผม
ก็ขาดอีกหกสิบบาท
ข้างหลังมันสวิง
ขาดอีก
ข้างหลังมันมีลมอ่ะลมมันลงมามันนี่ลองชั่งใหม่มันตรงเปล่า
อ่ะมัน
อ่ะอ่ะลองดูชั่งใหม่ตรงเปล่า
อ่ะ
โลละเจ๊งละ
อ้าวเอ้ย
เจ๊งละ
นี่นี่นี่
เจ๊งละ
อ่ะ นู่นสี่จุด
นะ บอกแล้วมันสวิงหลังอะมันเป็นลมเดี๋ยวมันก็ลงขึ้น
ก็ก็สี่จุดสี่หนึ่งก็ก็สามสิบบาท ทำไมอ่ะ
เนี่ยเอาเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเลี้ยงข้าวเดี๋ยว
เฮ้ย อ่ะงั้นพี่จ่ายเลยสามพี่จ่ายไปสามร้อย
ไอ้กูจ่ายแล้วไอ้ขามือหน้ามือหน้าโอ้โหเนี่ยเขาดูแล้วช่างเดี๋ยวช่างอีกอำเภอเลยสามจุดเก้า
ทำไมอ่ะ
เห็นไหม
อ๋อสี่จุดสามเก้าเลยอ้าวยันลงไปเลย
เออเห็นป่ะบอกแล้วว่าเราสวิงข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยพี่โกงปะวะ
อาช่างพี่ด้วยไม่ใช่
ไม่แล้วเขาคนอื่นเขาดูผมเป็นแสนเนี่ย แล้วพี่โกงตาช่างเนี่ย
ไม่โกงนี่ตาช่างพี่นะไม่ใช่ตาช่างผมนะ เออนี่ตาช่างพี่นะ เห็นป่ะเฮ้ยอุ้ยดูดิ กดขึ้นอย่างเดียวเลย เอาเต่าช่างดิ
อ่ะ เต่าตัวนี้เต่าทองตัวนี้
เฮ้ยเต่าเต่านี่เต่าจริงนะเนี่ย
เต่าจริงสิพี่
เออแล้วแม่ตายอ่ะ
อ๋อเขาตายพายพี่
คืออะไรอ่ะ
พี่ไม่ต้องรู้หรอกพี่จ่ายผมมาเก้าพันกับสามสิบบาท
ติดไว้ก่อนแล้วกันสามสิบบาทอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจอก็ให้กันเอาไปเก้าพันก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวไปขายก่อน
พี่เอาไปขายอะไรเอาถามจริง
ขายอยู่อะไรนะกำไรทองไม่เยอะพี่กำไรทองใบร้อยสองร้อย
ผมพี่ซื้อผมไปสองพันห้าสิบเนี่ยแล้วพี่เอาไปขายเท่าไหร่
ก็ประมาณสองพันหนึ่ง
ถ้าเกินกว่านี้ขอให้พี่ตาย
จะแช่งกูเลย แช่งกูให้ผมตายเลยโอ้โหมันไม่เกินหรอก
เอาดีๆขายเท่าไหร่
ก็ประมาณนี้อยู่ประมาณสองพันหนึ่งหรือสองพันหนึ่งยี่สิบอยู่แค่นี้แหละไม่เยอะกำไรทองกำอะไรห้าสิบบาท
ถ้าโกงชาติหน้ามาใช้ผมนะ
เออ ใช่ใช่
ชาติหน้ามาใช้ผมนะ
เออ ใช่เอาถุงให้ผมด้วยถุง
เฮ้ยราคานี้ไม่มีถุงหรอกไอ้เหี้ยพี่ทองมันหายากเลยเว้ยเนี่ยคนร้านที่มันสร้างเนี่ยร้านอะไรเนี่ย
ไทยนิยมไทยนิยม
ไทยนิยมเนี่ย
มันตายไปแล้ว
มันตาคนทำตายไปแล้ว
มัน ตายแล้วช่างมันพี่เฮ้ยปุโตอะไรปุโต เออนี่ดีกว่าประทับปุโตดีกว่าอันนี้จบแล้วเป็นเก้าพันปุโตปุโตปุโต
ไม่ไม่ขายหรอก
เอ้ย
ไม่เอาไม่เอา เอาทองอ่ะ มันยังไม่ขาย
ทำไมอ่ะ
ยังยังไม่ขายเอาไว้รอวันอื่น
มัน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  มันมันไม่มีทุนเลยใช่ป่ะ
ใช่ได้มาฟรีอ่ะ
ได้ครับเออเออมันขายทุกอย่างมันลงทุนหมดเลยอะ
ได้ได้มาฟรีอ่ะ ใช่
ไม่ได้ฟรีเลยอะ
เนี่ยทั้งตู้เนี้ยกำไรทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้ไม่มีทุนเลยอะไรตรงเนี้ย
ไม่มีทุนเลย นี่เป็นไงสุดยอดป่ะ
แบบ
อ้าวแล้วอ่ะผมให้อ่ะแล้วแล้วถ้าคนจะมาขายทองกับพี่
อ๋อรับซื้อรับซื้อถ้าเกิดทองเปอร์เซ็นต์ดีกว่านี้สตาร์ทที่สองพัน
เอาบอกเขาเลยว่า
สองพันหนึ่งสองพันสองขึ้นไปเลย
เออ
ถ้าเกิดพระทองคำสตาร์ทที่สองพันสามสองพันสี่ขึ้นมาเลย
ติดติดต่อพี่ได้ทางไหน
ติดต่อผมทาง Facebook เอกเมืองนนท์
Facebook ชื่ออะไร
เอกเมืองนนท์ครับเอกเมืองนนท์อ่าขึ้นขึ้นเครดิตให้เอกเมืองนนท์
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเครดิตให้นะ อันนี้ผมคิดค่าโฆษณาพันหนึ่งนะ ค่าโฆษณาพัน
อะไรอะไรมาดิแก
พี่มาหลอกซื้อทองผมแล้วผมลงโฆษณาให้อีก พี่จะไม่จ่ายไงก็เท่ากับอันเนี้ยหมื่นหนึ่ง ถูกปะ
อ่า ไอ้วางกูเสียเปรียบกูวงก็เลย
อ่ะ เก้าพัน
อ่าเก้าพันจบ ถุงถุงถุง
เอางี้ดีกว่า
ไม่ต้องเอาเลย
เอางี้ดิ เอาแบบพวกกันเลยนะผมขายพี่นะ
อ่า
เอาหกพัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงแต่เอาเหรียญบาทมาให้ผม
กูหายากเลยครับเนี่ย
เอาเหรียญบาทตอนนี้เลยมีว่าหกพันหกพันเอาเป็นเหรียญบาททั้งหมด
หายาก หายาก หายากเลย ไม่มี
อ่ะไม่มี
เออ
ก็จ่ายเก้าพัน
จบอย่าลืมนะขึ้นนี่ผมแล้วนะ
อ่ะใช่เอกเมืองนนท์ใช่ไหม
ไอ้เมืองนนท์รับซื้อทองคำทุกชนิดที่เป็นทองคำ
เอกเมืองนนท์ แล้ว รับ
ราคายอดนิยม
รับเด็กเอ็นด้วยไหม
เด็กเอ็นไม่เอา
เด็กเอ็น เอา
เด็กเอ็นไม่เอา
เฮ้ยก็วันนั้นผมเห็นอยู่
เอ้ยไม่เอาเด็กเอ็นไม่เอา
เอาดี
อยู่ยาก
ฮะ
ต้องทางพี่เด็กเอ็น
เหรอ
เออต้องทางพี่
ทางใครเนี่ย
ทางพี่ต้องทางพี่
ใช่ อ้าวไปมองเขาทำไมอ่ะ
ก็เห็นน้องก็เดินผ่านเนี่ยเห็นไหม
เดินมาเห็นเขาหัวเราะใส่เราเฉยเลยเว้ย
ฮะ
เออ
ไม่มีใจนะอย่างเงี้ยมีใจนะ
มีใจพี่มีใจ
เฮ้ยใช่เปล่า
อาจจะชอบเราแต่เขาไม่กล้าบอก
อย่างเงี้ยมีใจนะ
ไม่ใช่ใจ ทองแท้เนี่ยต้องประกันทองแท้นะ
ผมไม่ประกันอะไรนั้นแหละครับ
เดี๋ยวตำรวจลงนะบอกตำรวจเข้าร้านพี่เลยนะพี่ขายทองปลอมอ่ะนี่แก๊งเดียวกับ
อ๋อ
แก๊งเดียวกับนี่มาเนี่ยที่ออกข่าวอยู่ทุกวันนี้มาเนี่ย
เอาเออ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 ชื่อเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
เอาพี่พี่เองนะ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
ผมผมไม่เกี่ยวนะเขาเขาเขาเล่นเอง
เออผมไม่เกี่ยวผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
พี่เอ่ย
ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยบอกว่าออกข่าวเฉยๆ
พี่เอ่ย เมื่อกี้ชื่ออะไรนะ
ยังไม่ได้พูดชื่อเลยจำชื่อเขาไม่ได้
พี่พูดชื่ออยู่
ยังไม่ชื่อไม่ได้เอาชื่อพูดชื่อไม่ได้
อ่ะ เมื่อกี้พี่พูดอยู่
ไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดชื่อเลย
พี่พูดอ่ะชื่อชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ได้พูด ไม่รู้เลยพี่หลอกถามเนี่ย พี่หลอกถามแล้วเนี่ย
อ่ะโอ้ยอ่ะ ซื้อเอาเปรียบเขาจนใส่ทองเจ็ดแปดเส้นเนี่ยดูเลยเนี่ย
โอ้โห
ดูเลย
ผมแม่งเข้านี่หมดเลยโอนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดทองแท้ทองปลอมมาผม
ไม่รู้หรอกสลิปจริงหรือเปล่า
ผมพาตำรวจเข้ามาร้านนี้นะครับ
สลิปจริงอะ
ร้านนี้ร้านทุกมาเอี้ยวว่าถ้าทองปลอมมาเนี่ย
ทำไม เอาก็ได้
เอา เอาตำรวจเข้ามาร้านนี้นะ
ใช่ก็คือผมอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
เออนี่ต้องประกันทองแท้นะเพราะว่ากฎหมายรองรับ
ใช่ผมแต่งตั้ง แต่งตั้งทนายได้ครับ ผมพร้อมอยู่แล้ว
เอาถุงให้ผมด้วยดีกว่า
ผมไม่มีให้ครับ
โอ้โหขายของเก้าพันไม่มีถุงให้
คุณมาบังคับซื้อผม
ผมไม่ได้บังคับผมถามพี่ขายเท่าไหร่
แล้วก็ซื้อแบบถูกด้วย
โอ้ถูกด้วย
แล้วผมก็หลงกล
เราก็
ขาย
เรากดเธอแล้วอะ
หลงกล เขาขายกันกรัมละสองพันห้าคุณซื้อผมสองพันห้าสิบ
นี่พี่ไปเอาที่ไหนมา พี่ไป
เชื่อเถอะ
พี่ไปติด ดูข่าวเสพข่าวมากแล้ว
ทองมันกรัมละสองสามพันกว่า
มันไม่ใช่ทองมันมีหลายเปอร์เซ็นต์จะมาหลอกพี่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมสาบานแล้วไง
<laughs> ผมไม่ได้สาบานต่อหลวงปู่นะผมไม่ได้ล้อเล่นกับหลวงปู่นะ
อ้าว ก็ก็รู้
ผมไม่ผมนี่เป็นศิษย์ศิษย์พระธาตุสูงนะผมไม่ได้ล้อเล่นกับหลวงปู่เลยนะ
ไม่รู้ดิ และเต่าเนี่ยตัวนี้ศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เออแล้วผมไม่ได้ล้อเล่นกับหลวงปู่นะบอกให้ผมเป็นศิษย์วัดสะพานสูงนะ เงินเข้าอะไรยะเว้ย
ก็ เข้าแล้วเอาเป็นว่า ใครจะขายทองก็ติดต่อเอกเมืองนนท์ Facebook นะเฟซนี้นะ
ครับผม Facebook ครับ
โอเคครับก็
ใช่ครับ
วันนี้ก็ยินดีครับสำหรับการขาย ที่หลอกซื้อผมไปได้ถือว่าคุณเก่งมากนะที่หลอกคนอย่างผมได้อะจริงๆคุณหลอก
ผมซื้อราคาดี ไม่หลอกครับผมซื้อราคาดีก็ถึงขายผม
คุณหลอก
เออราคาดี
หลอก
นี่เองอย่าเอาเงินพันห้ามาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย